ขุมทรัพย์แอนภัททิราภรรยาชาคริต เผยความจริงเป็นลูกเศรษฐีพันล้าน มรดกในหุบเขาต้นละ300,000ซื้อบ้านเก็บเล่น3หลัง ขุมทรัพย์แอนภัททิราภรรยาชาคริต เผยความจริงเป็นลูกเศรษฐีพันล้านจริงไหม เป็นมือใหม่หัดทำ ยูทูป สำหรับคู่สามีภรรยาชาคริตแย้มนาม และแอนภัททิรา ล่าสุดทั้งคู่ได้ทำ20 ตอบคำถาม เกี่ยวกับตัวเองให้แฟนๆได้รู้กัน ซึ่งมีคำถามหลายคนยังอยากรู้ว่าแอนภัททิราภรรยาของชาคริตนั้น เป็นลูกมหาเศรษฐีพันล้านหรือไม่ ซึ่งคำถามนี้แอนจะมาตอบชัดๆเคลียร์ให้ทุกคนได้หายสงสัยได้รู้กัน โดยแอนบอกว่าไม่จริงค่ะ เป็นชาวบ้านธรรมดานี่แหละ อาจจะเป็นเพราะว่าพอคนอยากรู้ว่าเจ้าสาวชาคริตเป็นใคร คงไป search ชื่อ และนามสกุล และนามสกุลคนเรามันซ้ำกันได้อยู่แล้ว และนามสกุลรุ่งโรจน์เราอาจจะไปซ้ำกับคนที่เป็นมหาเศรษฐี ก็เอาไปโยงกัน ตอนที่รู้ข่าวชาคริตก็เลยถามว่า นี่เธอเป็นมหาเศรษฐีหรอ ก็บอกว่าใช่ ฉันเป็นอภิมหาเศรษฐี ฉันรวย แต่ฉันเป็นคนรวยน้ำใจจ้า ชาคริตพูดต่อว่า คนก็ชอบถามว่าสวนมีเนื้อที่เท่าไหร่ ผู้ใหญ่ก็ชอบอวยพรว่า นี่แหละเศรษฐีพันล้าน เศรษฐีตัวจริง เราก็หวังให้เป็นอย่างนั้น เพราะเงินที่ลงกับสวนไปก็ใกล้จะหมดแล้ว